กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่กับผมเกมใหม่ล่าสุดนะฮะที่มาทดสอบนะฮะ ยิชา อ่านยากมากนะ Yi Shanhai นะฮะเปิดทดสอบนะฮะ store มาเลเซียนะฮะเป็น CBT นะฮะถึงวันที่ 11 สิงหาคมนี้นะฮะเป็นเกม Tactical SRPG นะครับผมเนาะประมาณนั้นสลับต่อสู้การโจมตีนะเหมือนเกมวางแผนนั่นเองนะครับผม ก็ใครสนใจนะฮะ OverTopup ร้านเติมเกมมือถือนะฮะราคาถูกสะดวกปลอดภัยมีหลายเกมให้ท่านเลือกเติมนะฮะชอบเกมไหนทักไปที่เพจได้เลยครับ OverTopup นะครับผม ไป ตามไปเลยครับผมเล่นเกมนะเล่นเกมไปก่อน ตอนนี้ผมLD Player ผมหายนะฮะ อัปเดตแล้วหายหมดเลยนะครับผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะฮะ เกมที่ผมเล่นไว้นี่สาบสูญเลยครับบางเกมผมยังไม่ได้ทันผูกบัญชีไว้เลยนะฮะเพราะมันหลายเกมไง ผมเลยไม่ได้ stream เลยวันนี้นะฮะเดี๋ยวแก้สักเกมหนึ่งไว้ตอนกลางคืนก่อนนะฮะ โอ้ปวดหัวเลยนั่งแก้ทั้งคืนเมื่อวานนะฮะ ง่วงนอนเลยโหลดไม่ได้โหลดเกมนะ อาคาโปลิสผมก็ไม่ได้ผูกบัญชีไว้ลืมนะโอ้ แล้วก็บีดเว็บโซก็ไม่ได้ผูกไว้ลืมอีกหายอีกนะ ลูก้าไม่รู้จะหายหรือเปล่ายังไม่ได้ทำอลิสอีกนะครับผมไม่รู้จะหายอีกไหมอลิสผูก Data ไว้ไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่าเนี่ย อ่ะเดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บนึงนะฮะ ผมนึกว่ามันจะโหลดนะนี่อัดสดๆเลยนะโหลดเสร็จก็อัดคลิปเลยนะผมเนาะ อ้าว ไม่นานจังอะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว นานจังนะ มาแล้วครับผม เดี๋ยวลืมปิดเสียงหรือเปล่า โอเค เนี่ยกราฟิกเนี่ยประมาณนี้เลยเราไป เล่นกันก่อนนะฮะ ไอ้ยะเป็นตัวใหญ่ๆนะครับผมนึกว่าจะตัวเล็กๆนะผม แต่เป็นภาษาจีนนะครับผม ตัวละคร artwork สวยงามนะครับผมเดี๋ยวดูก่อน ทำอะไรได้บ้างใช้ skill หนึ่ง ฟันรอบข้างนะตัวนี้ เฮ้ยก็ดีอยู่นะแต่ว่า ถ้ามันเป็นแบบ agent ได้จะดีมาก อันนี้เป็นตารางเลยนะผม ไม่รู้เล่นยากหรือเปล่านะ แต่คนที่ชอบแนวตารางอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะชอบนะฮะ มันจะมีช่องนะฮะสีฟ้าสีอะไรด้วยนะฮะ สีม่วงคือไปชิดศัตรูแล้วโจมตีได้นะฮะ ปึ้งนะฮะ อันนี้ก็มี3ตัวของเราใช่ไหม ถ้าเราจะโจมตีแล้วก็ลองตรงนี้ดูนะครับผม เอาอันนี้โจมตีระยะไกลนะฮะ เปี้ยงเขาให้ อันนี้โจมตีหมู่นะฮะ สะดวกมากนะตัวนี้ จัดไป ไปเยี่ยงเนี่ย ไอ้ตัวนี้สวยว่ะ เนี่ยตัวศัตรูนะครับผมไม่ใช่ตัวเรานะ ก็มาในรูปแบบของแบบ <coughs> แนว artwork จีนนะฮะ เป็นตัวละครแบบแนวจีนพวก เหมือน Sword of Legend M นะคล้ายๆกัน ก็ลายเส้นสวยงามนะผม ก็น่าเล่นอยู่นะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยนะผม ภาษาจีนก็เล่นได้นะก็ มันไม่ได้มีซับซ้อนเนาะ แล้วก็ใช้ Google Lens แปลภาษาเอานะครับผม ก็ไม่ได้ยากนะฮะ นี่ฮะ ตุ้มนะฮะ เรียบร้อย โอเคนะ <laughs> กราฟิกแม่งอลังการงานสร้างนะฮะ แต่ว่า CBT มันอาจจะ มีปัญหาโหลดช้านิดๆนะ แต่ว่าก็ไม่ช้ามากนะฮะ เนี่ยช่วงเนี้ยเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันอยู่เซิร์ฟเวอร์ น่าจะมาเลเซียนะฮะหรือว่าฟิลิปปินส์นี่แหละ iOS ไม่มีนะครับ มีแต่ Android นะฮะ เนี่ยมันช้าๆหน่อยนึง โอเค ก็เป็นเซิร์ฟนอกอะเนาะ ธรรมดานะฮะ ใครต้องการจะเล่นก็จัดได้เลยนะฮะ มาที่ฉากหมู่บ้านเนี่ยตัดมาที่ พระเอกสุดหล่อของเรานะ มีกระบี่หนึ่งเล่มนะฮะ เชิงจะเป็นดาบด้วยซ้ำไปนะฮะ กด skip ข้ามไปเลย มาถึงก็เจอนักเลงหมู่บ้านก่อนเลยนะครับผม ผมไม่รู้ว่าสีส้มคืออะไรนะ สีชมพูคืออะไร สีฟ้าคืออะไรนะฮะ แต่ที่รู้คือไปใกล้ศัตรูแล้วมันน่าจะมีอะไรแน่นอน อ๋อ มันจะน่าจะเป็นตำแหน่งการยืนนะฮะ ว่ามี buff เขียวฟ้าเหลืองม่วงส้มดีที่สุดนะฮะ น่าจะเป็นอย่างนั้น งั้นก็ลองไปยืนตรงนี้เลยนะฮะ ชับชับเรียบร้อย เรายังไม่มี skill นะครับผมตอนนี้ เอ้ย มีแล้วนี่หว่า ผมขอ จัดธนูก่อนแล้วกัน มันก็บอกว่ามันก็สอนเรานะว่าช่องไฟใช้กี่อะไรไง มานาใช้กี่ช่องไฟนะฮะประมาณนั้น นี่จัดการใกล้ๆก่อนเลยฮะเอ้ย ใช้ได้เลยนะ อู้เรียบร้อยนะฮะ งานดีเลยแหละครับผม เห็นตอนแรกนึกว่าจะเป็นตัวเล็กๆนะฮะวางแผนธรรมดาเหมือนเกมเวอร์ชันนู้นนะฮะ แต่อันนี้เป็นตัวใหญ่ๆเหมือน Sword of Legend M เลยนะมาในแบบรูปแบบวางแผนนะอันนี้ก็ ใช้ได้ครับอันนี้แนวตารางนี่ผมก็ชอบนะฮะ มันเล่นสะดวกเล่นง่ายนะฮะ turn-based เหมือนกัน ค่อนข้างจะง่ายด้วย นี่ โอเค ไป ตอนนี้เราได้ตัวน่าจะเป็นตัวฮิวนะตัวนี้ ขวามือนะฮะมีการ up level นะง่ายๆเลยนี่ ตรงนี้เลยนะฮะ ช่อง2ยังไม่เปิดนะน่าจะเป็นเศษตัวละครนะฮะช่อง3 skill ช่อง4 5ยังไม่เปิดนะครับอุ้ยนี่ง่ายอยู่ฮะ นี่แล้วก็ up ให้เพกไปด้วย อ้าวตัวหลัก up ไม่ได้เหรอ ตัวเพกเป็นตัว R ด้วยนะฮะ งั้นเราก็ up ตัวนี้อ้าวไม่ได้ครับมันให้ up แค่นี้เนาะ โอ้ภาพสวยมากนะครับผม อันนี้จะเข้าไทยเร็วๆหรือเข้า global เร็วๆนี่ แจ่มเลยนะครับผม เดี๋ยวขอตั้งชื่อก่อนนะ ให้เปล่า เปลี่ยนชื่อก็ได้ครับผม มา ดูรูปแบบการเล่นก่อนนะฮะ ค่อนข้างจะโหลดบ่อยอยู่นะ กราฟิกสวยนะ สวยงามมากนะต้องมาลองเล่นดูนะผม ทดสอบถึง 11 สิงหาคมนี้เลยนะผมว่ามันทดสอบเสร็จมันน่าจะเข้า store ไต้หวันเร็วๆนี้แน่นอนเลย หรือไม่ก็เข้า store ไทยนะฮะ เพราะมันตอนนี้อยู่ที่ store ฟิลิปปินส์หรือมาเลเซียนี่แหละเนาะ เราลองไป ใช้ skill นี้ดูนะฮะ นี่ฮะ skill เป็นแถวนะตอนลึกนะฮะเนี่ย มันน่าจะให้เราไปตีฝั่งนู้นสีม่วงก่อนนะครับผม นี่ใช้ตัวนี้ อ๋อให้เดินนะไม่เดินถ้าไม่เดินไม่ได้รัศมีมันโจมตีมันไกลกว่าอะไรเงี้ย อันนี้เราก็ มาช่วยนางเอก นี่สลับตำแหน่งได้อ๋อ สลับตำแหน่งยืนให้นางเอกโดนลุมใช่ไหมสมมติพวกเราโดนลุมเนี่ยสลับตำแหน่งปุ๊บ แล้วมันจะโดดออกไปตำแหน่ง ที่ว่างนะครับผมโอเคนะฮะ ประมาณนี้ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะฮะจะได้เป็นกำลังใจแล้วหาเกมใหม่ๆให้ทุกท่านเล่นตลอดเวลาเนาะ ใครมีน้ำใจก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะแล้วก็ใครจะเติมเกมก็ร้าน OverTopup ของเรานะครับผมเนาะ ประมาณนั้นเลยนะฮะ ฝากไปด้วยสำหรับร้านรับเติมเกมมือถือราคาถูกนะฮะ ไป นี่ฮะมันมีศัตรูมาอีกนะฮะ อ้าวมีผู้ช่วยนะฮะแมวจิ้งจอกเก้าหางมาแล้ว นี่เป็น3คนนะฮะอย่างนี้เขายังชั่วเลยนะฮะกระจายกำลังกันต่อสู้นะฮะ อ้าว โยนเชิญผู้หญิงออกมาก่อนนะนี่ แล้วก็ น้องคนนี้สวยดีฮะ artwork เยี่ยมมากแต่ไม่รู้ skill ไกลไม่ไกลนะฮะ อ๋อ skill ไกลอยู่นะครับ ส่วนตัวนี้อยากเห็น skill เหมือนกันนี่มาแล้ว อ๋อฮิวงู อันนี้อ่ะใช้ไม่ได้ จะมี เปลี่ยนตำแหน่งกับเพื่อนหรือจะโจมตีธรรมดาก็มีนะ พระเอกก็ อันนี้เป็น skill เนาะ นี่ท่านี้ครับผมไปเยี่ยงเข้าไป อย่างเท่นะภาพสวยนะครับผม โชว์เข้าให้เนี่ยอย่างแจ่ม เข้ามาตรงนี้ได้ ฆ่าแล้วเดี๋ยวบอกนะฆ่าตายแล้วเดินได้ต่อนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นผู้หญิงคนนี้นะครับผมนี่ท่าทอร์นาโดนะฮะ เป็นไง โอ้โห น้ำแข็ง สุดจัดนะครับ <laughs> งานดีมากนะบอกเลยว่างานดีมากๆเลยนะภาพสวยมากนะ ใครไม่ลองนี่ เชยเลยนะผม เชยเลยนะฮะ ต้องลองนะฮะภาพสวยมาก ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะกราฟิกใครจะทดสอบยาวๆก็ลองไปเล่นเองนะผมบอกเลยว่า ภาพนี่แจ่มมากเลยนะฮะบอกให้ใครไม่ลองพลาดนะฮะเกมแนว PC ภาพสวยเลยนะฮะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ